ร้านยำไม้ละ10 บาทจ้า
ก็ร้านนี้อะไรวะ
ผักฟรีนะครับร้านนี้อยากกินยำรวมมิตรทะเลนะครับ วันนี้ ขายสดนะครับ ยำไม้ละ10 บาทนะครับ น้ำยำเด็ดนะครับร้านนี้
ร้านนี้น้ำยำเป็นไงครับ
เด็ดครับ เกี๊ยวปลาสามย่านนะครับ นี่ครับปลาหมึกยั่วๆนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับคิดไอเจิ้นกับภาพบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มเดินทยอยจับจ่ายใช้สอยมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากเลิกงานมากันเหน็ดเหนื่อยนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมา อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ กับตลาด นัดอินเตอร์นะครับปากทางวัดอู่เส้นบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ไอเจิ้นมีเมนูมาแนะนำนะครับ กินอะไรกันดีกับไอเจิ้นนะครับ ไปชมกันเลยครับ
นี่แหละครับร้านไส้กรอกอีสานนะครับทอดใหม่ๆร้อนๆที่ตลาดเลยนะครับกับต้มขมต้มแซ่บนะครับเนื้อเปื่อยๆกับเนื้อย่างนะครับแหนม สดแหนมหมูแหนมเนื้อนะครับมากมายหลายอย่างนะครับ
ครับเนื้อไม้ทอดนะครับไม้ละ20 บาทนะครับ สามไม้ 3 ไม้ 50จ้า
ปลาสวายผัดเผ็ดนะครับผัดใหม่ๆร้อนๆที่ตลาดเลยนะครับยั่วๆนะครับรสชาติจัดจ้านแซ่บนะครับ กับร้านผัดป่านะครับสารพัดผัดป่านะครับ
หมูป่าผัดเผ็ดนะครับ ผัดป่า สีสันน่ารับประทานนะครับเครื่องเยอะมาก นกกลุ่มมันกระดูกมันหลายเนาะ
ปลาดุกย่างนะครับตัวใหญ่ๆโตนะครับตัวละ 40-50 บาทนะครับ กับต้มหัวหมูพะโล้นะครับ ทานกับน้ำจิ้ม3รสนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับเจ้านี้ แกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้สดนะครับต้มกันใหม่ๆร้อนๆที่ตลาดเลยนะครับ กับร้านแกงอีสานพาแซ่บนะครับแกงอีสานมีหลายหลากมากมายนะครับแกงขี้เหล็ก ต้มไก่ใส่ฟักนะครับ ร้านลูกชิ้นย่างนะครับ มีผักให้เลือกมากมายเลยนะครับ ร้านนี้ มีลูกชิ้นย่างหลายหลากมากมายนะครับ
10 กว่าชุด
ขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทินะครับ
จ้ะแกงเขียวหวานไก่จ้ะ
แกงเขียวหวานไก่ก็มีมาให้บริการนะครับ ตลาดนัดยามเย็นของเรานะครับนี่เลยชุดละ30 บาทนะครับ มาดูขั้นตอนทำโรตีลาวานะครับ นี่นะครับ โรตีลาวาเป็นยังไงนะครับ มาดูนะครับ ลาวานมข้นนะครับ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ ต้องโรตีนะครับ
สำหรับคลิปนี้อ้ายเจิ้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับคลิปอ้ายเจิ้นสวัสดีครับ